สบายดีหนกประเดเดอร์ค่ะอะไรอย่างนะสบายดี
<laughs>
อาริต้าสาวผมยาวเนาะมื่อนี้ฮุบหอ้บเราจะออกไปอยู่สวนแล้วเนาะเราจะออกจากเฮือนหลังนี้ไป
โอ ออกอีกเลย
เออออกจากเฮือนหลังนี้ไปเพราะว่า
<laughs>
พอเฮาเวเห็นคนหน้าบูดเนาะ
แม่นว่า <laughs>
นี่
เออบอกดีๆ
เพิ่นบอกไปอยู่พุ่นแล้วดีเพิ่นบอกค่ะ
<laughs> เออ ก็เดียวอ่ะ
คือบ่ได้เห็นคนหน้าบูด
<laughs> เจ้าว่าหนาบูด
เห็นคนหน้าบูดแล้วกินข้าวบ่แซ่บมันวะ
<laughs> เออ
มา หอบหลายอย่าง อันนี้หมูไว้ใส่
สองสามอัน
โห เอาหม้อแดงไปนี่สิเฮ็ดหยังกินมื้อนี่ บ่
เอามือส่งส่งคืน
โอ้ย ก็เดี๋ยวว่าไปเฮ็ดกินอีซ่านี่สิเอาต้นมะม่วงไปปลูกบ่
เออต้นมะม่วงเบี้ยมะม่วง
โอ้
อันนี้เป็นกระเป๋าข้างในนี่กระเป๋าน้องน้อยสาวลาวน้องน้อยสาวลาวบุกมาถึงบ้านอาริต้าเลย
บ่แม่นกระเป๋าจะบ่
ก็สีคือกัน
คือคือ <laughs> สิเป็น
เขาจะขี่รถขี่ไฟฟ้าไปแต่ว่าเขาจะเอาเครื่องไว้นี่
แม่นสิเล่นฮูลาฮูปบ่นี่ ลิ้นน้ำได้บ่
ลินแล้วแรกเขาซื้อมาเขาลินประมาณสามเถื่อแล้วก็เซา
เฮาลิ้นบ่เป็น
ปะไว้
คือเก่าห่อนบ่ได้ ห่อนบ่ได้ เฮานี่ห่อนบ่ได้
เขาอาจจะแต่งตัวบ่เหมาะสมเนาะแต่ว่าอากาศมันร้อนแห้งเขาก็เลยใส่แล้วสิอันนี้เขาใส่ส่งนั่น
เอาตัวนี้มาเสือกว่าว
โอ้ยเหมาะสมแล้ว เอาเครื่องขึ้นได้ไหม
ลินต้องลินทำไมนะคะ เออกำลังชิลินทำไมได้ เอาสิเพื่อน
อ่ะ
ให้กูหลินไปเบิกกูไม่ได้บอกให้กูหมุนเบิก
หมุนไหน
เฮ้ย เฮ้ย มือแรงต้นคูณมีโป้อีกเลย
บอกว่าว่า
หนึ่งสองสาม
แบบนั้น นี่
อ้าวเป็นเชย
เอาขึ้นข้อขึ้นข้อ
เด้
ตำสะเขียวตำสะซบเปิด
ลบแตกเดียว
ซบสิเปิดนั่นนะเนาะ
ว่าเราปัญญาอ่อนเราขึ้น
ไปขึ้นเลยแม่
แล้วไง
เอาขึ้นได้ไหมกับเราฮะ อ่า
อันนี้เจ้านอนคนเนาะ
ของข้าพเจ้าเอง กินนมดีกว่าเพิ่นว่า
ได้หน่อไม้มาฝาก
กระเป๋าขึ้นรถเลยแม่
อู้หน่อไม้นี่
โอเคอยู่ฮะ
หักออกใหม่ๆเลยได้นี่
เนาะพอขี่รถขี่ไปฝากไปเนาะ
เราจะไปกินขนมไหม
โอ้ยมืดอะไร
สบายดีน้องหน่อยสาวลาวเด้อเนาะ
สวัสดีสองคะแนน
บายดี
เออ <laughs> ใช่อีหล่ะน้อยขึ้นหรือเปล่า
ขึ้นลงแล้ว
อืมไปนี่เนาะเขาจะเอาคันนี้ไป
เอาเอารถเข้าไป อยู่เพื่อจะมีเหรอครับหนึ่ง
บ่จะเอาไปอีกคันหนึ่ง
อ้าว
มีอะไรจะคิดยังตาเออ
รถคลิก
เปลืองมันเหรอ
โอ้ เด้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 
เดี๋ยวคือรถ
ทุกคนมีแล้วคันหนึ่ง
เดี๋ยวคือรถอยู่พวกก็มี พะโล้หลาย
สบายดีวะ
สวัสดี
แม่พอดีแล้ว สรุปก็คือ
หนาวเลยอะมลิ
สรุปก็คือเฮาบ่ได้เอารถถีบไฟฟ้าไปเนาะเพราะว่าพอห้องห่วงเนาะคันนะ
ไม่ใช่เราเอาไว้ให้ลูกสะใภ้เราเที่ยวไปเวียกไง
เพราะว่าขำแล้วยานขี่มาบ่ได้
อืม
ยังไงก็นั่งกะห่วงนั่งห่วงนั่งห่วงรถคันสีเขียวแห้งพอคอยให้
เพิ่นเฮ็ดเองนี่เนาะ
อืมรถคันนี้มันแห้งกว่าหมู่เด้คันสีเขียวเลยเพิ่นก็ห่วง
แม่นบ่ ไปไปไปฮะ
<laughs> ตอนน่ะเขาขี่ไปสวน เพิ่นไปนำเอาขึ้นรถมา
บ่
อืม
เออคือรถอัน
รถคันแดงนะ
แม่นว่าที่ว่าเราเอาขึ้นเออเราไปหมอบให้อันนั้นเนาะ
อืม บ่คนละคัน
โอ
อ่ะทุก้คนไปเราสิไปแวะซื้อแนวกินอยู่มินิมาร์ท อืม กิน
เป็นเตากระปะข้างล่างคนไหนอยู่
หน้าบูดมากเลย ดูสิ
อุตส่าห์หอบผ้าเอาว่าแม่นแหละ
มาเบิ่งกันว่าห้องโซนเราจะเป็นสภาพแบบใด
หลังจากที่เฮาบ่ได้อยู่อิหยังเสียงหยังเฮ้ย
บ่ได้มา ได้นก
โอ้โห เฮาคิดว่าเสียงจิหรีดเนาะ
อุ้ยน้องมาจะใส่อ่ะ
ไปประตูห้องเลยนะ
ไปไขประตูห้อง
เดี๋ยวไว้นักสิ
เอ้ย ลูกเอามาจะใส่
เปิดไฟ
ได้อยู่บ่
ได้อีสัง
เราไปหาเห็ด
ไปไปหาเห็ด
เอาเอาเอา
ยึดห้องเขาแหละ
อ๋อ บ่ไปมาเรียนตาเจ้า มามาว่า
คุณยาย
คอยขึ้นหอดเจ้าอยู่
คิดฮอด
รออยู่ผู้เดียวสิแล้ววะ
นี่สิมาอยู่น้ำแล้วสิให้อึกกระทึกในอยู่สวนนี่สิอึกกระทึกเลย
กินเบียร์ตะแลง
ไปฮะแต่ก็สิกินน้ำบ่
จะสิกินบ่
มากินนะ
นอนเลยเว้ยบ่
เดี๋ยว
นี่นอนลุมนี่เนาะ
มันไผอันนี้ มันไผอันนี้
สบายดีไหมถามไหม
อ๋
สวัสดี
โอ
อ้
เยอะอีได้
เออเฮ็ดงามแท
อี้ นะ
อันน้องผู้มาอันบ่
หมื่น
อืม
อ่ะเดี๋ยวดิ ไปออกไปนอกคุณ
บ่ะ
อืมอืม
ไปใส่โทรศัพท์คอยไว้เสีย
ยังคือลงเหียนคือลงเหียนเลย
เสือเปื่อน นุ่งไม่ได้บ่นี่
ได้งานเหียนคุณน่ะเอ้ยมึงไปทำมึงจะเมนี่
<laughs>
อันนี้
มาเร็วทุกคน
เออ
ว่านะแม่
เอายัง
มาเร็วทุกคนหาสิมาพาทุกคนมาเบิ่งนกเด้อ
พามันหงเบิ่งดอก
เนี่ยทุกคนเด้อ
ยัน
มันเป็นหกเขาวะ
นกเขา เขามาทะบินเขาคิดว่าเสียงจิหรีด
แหมนกนกไอพล
ยินดีตาโต
ป้าเมื่อกี้นี่พอเขามาปะเนาะเขาลงไปเอาโฟม
มันยากทุกคน
ก็ก็
ล้างหน้ากับอันโปรตีนเฮาเขาลืม กำลังที่หอดประตูเลยขี่ออกไปเลย นั่งรถน้ำอลันมาใส่หินเหียนนั่นนี่แหละเออข้างหลังกับวิตาลีน จุดแน่นอน
สองทีสองที
สองที
เนี่ย
โอนบัตรให้แม่แน่
เบรกก่อนนะ
เหยียบลงหนึ่งหนึ่ง
ตอนนี้อนันต์สอนขับอรันสอนอนันต์ขับรถเนาะ
ลงเออเอาค่อยๆไป เออค่อยๆป้าตัวนี้
ลาน
เออค่อยๆป้าไปเยอะ เล็กแห้งเล็กแห้งเลย ไปเลยลูกพี่ เร็วตรงคุณลง
ขึ้นน้ำอันนั้นเลยขึ้นน้ำกัน เออ
ลง
สอยกันครึ่ง
เลย
<laughs>
ก็ขึ้น ก็เรียกว่า
เอาว่าเบิ้งแล้ว
ฮะ ตอนนี้กำลังช้อนน้องทราย ขี่รถแบบลูกผู้ชาย
เออ
แบบลูกผู้ชาย
จะเห็นน้องเจะเป็นลูกผู้หญิงบ่
ลูกผู้ชาย
เอา
เจ้าพ่อและสอนหมูขับได้ทุกคันนะ
เอายัน
สอนลูกสอนน้องสาวเป็นลูกผู้ชาย
ยัน
วันนี้สอนน้องชายเป็นลูกผู้ชาย
นี่เท่เลยนะ หากำคาดเหยียบเลข
เหยียบเลข
เหยียบตึกเออค่อยๆปล่อยเด้อ
ปล่อยคอยปล่อย
ค่อยปล่อยขาดมัน เออเล็งหน่อยนึงเล็งกระยำแห้ง
จักสิอัดให้ยังมันโมเห็นหุ่งค่ะ
ค่อยๆเออค่อยไป ค่อยๆเด้อ
บ่บ่บ่เหล็กเด้อ
เธอน่ะซ้อนเอาเม็ดนี่
เฮ้ย
เฮ้ยเอาเม็ด
ขับเป็นอยู่
แต่ก่อนเพิ่นดัน
รถยังเลยเนี่ย
ขับรถดัน
รถคาด
อ่ารถเอ็มเด้
เออกอกนะฮะ
คาด
สาวรถเอ็มได้แต่ก่อนเนี่ย
อื ม
อุ๊ยอะไรออกอ่ะ นิดเดียวไม่เป็นไรหรอกไม่มีใครเอาไปได้
เป็นมินิมาร์ทปะ
ขาวเด้อเด้อเพิ่นเนาะ
มินิมาร์ทปะ
ส่วนอารันออกไปมินิมาร์ทอยู่เขาบอกเขาซื้อน้ำดื่มเขามา
จะจอย จอยฟัวตุ้ย
ตัวแห้งว่ะ
เดี๋ยวธรรมดา
โบ่หน้าหมูตุ้ยขึ้นไหน
เออแม่ตุยขึ้นด่ะ
เออ
อะไร
ตุ้ยขึ้น
เป็นน้ำเราใส่เสื้อรวมนี่แต่ก่อนเรามักใส่เสื้อหัด
เออ กินข้าวก็กินข้าวสามครับ
ฮะยังออกอยู่ สบายดีนะแม่กองน้องเนี่ย
เล่งอยู่เลยเนาะ
ขอบคุณค่ะอ้าว
อ้า
โอ้โหมาแล้วนั่นนั่นนั่นนะเด้อเชียว สบายดี
เออ
แม่ตีอรัน
จบไหมอืมไม่ตีร้านนั่นแหละ
นี่น้องน้อยนี่
นอนหันตื่นสองโมงเช้าเอง
ใส่ขึ้น
อืม
มาแต่ดำนา
ใช่ขึ้นวะน้ำนายใช้บ่ได้ดำ
อ้าว
เอาเห็นยังสะโลก้า
บริดับมันคือถ่ายลงติ๊กต็อก
เอาหลาน
เอาลาน
หันลงไปถ่ายคลิปซื่อๆเพิ่นนะ
เฮาน่ะบ่ได้ดำเพราะว่า เพิ่นบ่ให้เฮ็ดเวียกฮักนี่คันเฮ็ด
อืมบ่ให้ก้มบ่ให้หยังเนาะ
แม่นคันก้มแล้วมันมันเป็นมาแต่มันต้องใส่เงินอีกค่ะนะเข้าใจบ่ใส่เงินหลายแม่น
อืม แล้วช่วงนี้รักษาก่อน อีแม่ได้เฮ็ดเพาะอยู่บ่
ได
หาเฮ็ด้แถวหิมนาอ่าแถวหิมบ้าน
ทุกคนเบิ่งกัน สภาพเมตาเพิ่นใส่เสื้อโอพิโอลิต้านะคะฮ้อนบ่ฮ้อนยังใส่ เออสีขาวเลยเนาะสวัสดีเนาะ สีขาวเลยเนาะ โอ้ สิ้นก็ตั้งแต่เน็บเอวจนสุดตีน
ย่านยุงกัด
โอ
เดี๋ยวมันก็กั้ดนะ
เหือบ่นี่หรือน้ำ
และพระองค์ก็อธิบายเพิ่มว่า
มันเหือ
ว้าแต่เบิ่ง
พระองค์เห็นว่า
เหือออกหมดเลยนี่ฮะ
ลมหายใจเข้าและลมหายใจออก
ใส่เสือเฮา
มันเป็นกายอันหนึ่งในกายทั้ง
ก
ระ
็
หลายเพราะเหตุนั้นใน
ยะมัน
พัง
อย่างน้อย
เรื่องนี้
ธรรมะ
ยุงมันก็
ภิกษุนั้น
อีได้นี่
บ่กัดเด้
ผู้ตาม
กัดได้ตั้งแต่นี้
เพชรแต่ก็ฟังธรรมะ
หาเฮ็ดแล้วก็ฟังธรรมะ
มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะมีสตินำอวิชชาและโทมนัสในโลกออกเสียได้
ได้เฮ็ดปวกนำได้
แค่เรารู้ลมที่ไหลเข้าไหลออกเนี่ยเธอกำลัง
นี่
ได้เฮ็ดอีสัน
เฮ็ดปวกสองสามดอกเฮ็ดปวกเฮ็ดละโงก
อันนี้บ่แม่นเฮ็ดละงากบ่
บ่
จะได้เฮ็ดละงากอีเนาะ
ก็ไปหาเห็ดบวกมาหาปะ
ว้า
เฮ้ยสลัด
ฟันว่าเก็บเห็ดปวกในสวน
ก็มีมีสามสี่ดอกนี่ละ
ได้แต่ฝันนั่นแหละ
อืม
บ่ทันเขาเนาะ
พอมีอยู่ หาเอาเนาะ
บ่ทันเขาก็จะมาหาก่อน
จากไปหอดใส่ละสองไอ้น้อง ตัดภาพมาตอนนี้ก็คือ สี่สาวเรามาเลาะมินิมาร์ทป้าสภาพผมเฮา
อุ้ยอุ้ยทำไมทำไมดังจังเลย
เอาซะคือข่าวกระมูลกันนะ
อุ้ยทำไมอ่ะ
มาเลยแม่ไอ้คะแน่
ไป
ไม่จะอายใครเหรอ
อ่านทำไมคนเยอะแยะ น้องน้อยจะเลี้ยงอะไรแล้วเนาะ
เลี้ยงเนี่ย
จะก็บอกว่าแม่ว่ามือนี้คอยเลี้ยงข้าวครัวจะแล้ว
น้องน้อยเลี้ยงบ่
คอยเลี้ยงจานหนึ่งแล้ว
ป้าเป็นตาดมแก้ม
คอยก็เลี้ยงเลยเอ้ย
เสือคนนี้ตั้งอยากโซ่เด้อ
คอยคอยอยาก
มันก็มีระเบียบเรียบร้อยอยู่นะ
คอยอยาก สลายเฮ้ยตอนนั้นคือแบบนี้
แต่ดีเพิ่นสิถามหมู่ว่าจะยังไง <laughs> ขออยากขออยาก
นี่เด้อนี่สลายนี่
กำหนดเท่าใดนี่ฮะ
เห็นบ่นี่
โอ้ อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ผักผักสลัด
<laughs>
งูเสือเขาก็เบิ้งแน่นี่
โอ้
เป็นวินเทจบวกกัด
อืมเสือเป็นเทศ มันมาแต่มันว่าสิมาแต่มัน อืมบ่แซ่บ
มาฉันมา แบบนี้ แบบนี้
เดี๋ยวทุกคนขออนุญาตซื้อเครื่องกันเนาะ
แบบนี้บ่
มีซากินยังบ่ เอาแม่ทงหนึ่ง
โอ้ยเอาพวกนี้แล้วลูก
ยังบ่ฮู้สิเอาหยัง
คันบ่ฮู้แล้วก็บ่ต้องเอาซะ <laughs> อยากอยากเลือกเอา
อันละได้ทานไหม
หมดกันเท่าไหร่ของอลิต้าเบิร์ดแสนสิบสามพัน
ทานไหมมาติด
แสนเก้าสิบแปด
แสนเก้าสิบแปดอันนี้
เพิ่นมีเครื่องอ่ะ
เกือบสี่ร้อยบาทเนาะ
แมนเพราะว่าเฮาซื้อโตปรับอากาศเนาะห้องเฮาเริ่มสิอัพอีกแล้วมันหมดแล้ว
ของเฮา สองร้อยกว่าบาท
ไปตีไม่มี
แล้วก็ซื้อครีมบำรุงผิวเนาะ
อืมเอา
นั่นแหละ
จะลองงานไหม
มา ไปหาซื้อมากินอีก เลาะไปเรื่อยค่ะวันนี้เราจะไม่เหงา
ไม่เงาเหรอ
เราจะไม่เศร้า
เงาพี่ช่างหัวมาก็ยังสิว่าเงาอยู่
กะว่าบ่เหงา ก็แสงทางหลังนะงามงาม ก็คือฟ้าใสแหละเหลื่อมๆเนาะ
เออเหลื่อมดำ
ป้าป้าปะเนี่ยจะสิไปใส่ต่อ ตัดภาพไปเลยเนาะ ตัดภาพตอนนี้กินข้าวแรงเด้อนี่
มันมัน
น่ากิน
หลายคนกินจนบ่มีฮอตบอลนั่ง
เอาเข้า
คนร้ายคนร้าย
คนผู้ไทยคลิป
ฮะ
คนร้าย
อันนี้เอาตั้งเสริมมาหรือเปล่า กำลังรีบ
เสริมตั้งเสริมตั้ง
ได้อีสังกินแน่นะคะ
เปิดพัดลมอีกแล้วนะ
ได้ลาบปลาก้อยปลาปลาเค็ง
ก้อยปลาปลาเค็งเด้อ ก้อยปลาเค็งเด้อ
แกงแกงหน่อไม้ ผักสด
ผักสดไว้แล้วเด็ดมาเลยจับบ่ายแล้วบริสดได้
ถ้ามันป้อน
ผักดิบ
ปลอดสารเคมี
ทุกอย่างอยู่ในสวน
อะไรนะ
คือฝนสิตกเลยแมลงว้ากินข้าวคนเดียวนะ
เดี๋ยวนี้เหรอวะ
มันมีทางเลย
ฮะ หลีกทางให้สามีเข้าเหรอ
มันเต็ม
เต็มในไซส์นะมันยังว่างอยู่
เอาก็บนเพิ่นอันนี้ก็บนนางน้อยนะพอแล้ว
แล้วเอาตังเข้ามาเนาะ
ได้อีจัง
เอาตัง
ได้เลย
ไหน
เข้ามา
สามอย่าง ยังคือกินอยู่วัด แบบตักกระจาแล้วมากินไผ่กินมัน
อืม
กำลังกำลัง
โอ้ไม่ตานี่มีลูกน้อยเนาะ
เจ้าขยับมาใกล้เรื่อยเอาตังเข้ามาอีกอันหนึง
ติดข่างแปะรอด
อ้าวเป็นยัง เจ้าเอาตังมาใกล้เพิ่นแล้วเจ้าก็เอา
ขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้
มาพี่ก็ได้จะมานั่งอะไรเนี่ย
อบัดนี้
แล้วก็เจ้าก็เอาตังอีกอันหนึ่งมาไปนั่งตรงนั้นให้แม่นไปนั่งใกล้ฮะนี่
โอ้ยนั่งกินแล้วนะกินตำลังก็ได้
มันเต็มร้านเพิ่น
ไม่ยากหรอก ลมเหมือนฝนจะตก
อิ่มกินน้ำปั่นแล้วคือเลยเลี้ยง
ข้าวข้าวเขาก็เป็นเก้าเก้า สามสิบ ทางการแม่น
เอ้า
อิหยัง
ทำไมเลี้ยงทั้งหมด
จึงแสดงก็ไม่ได้
ถ้าบอกว่าก็เคยยกว่าผลน้ำ
น้ำใหม่เฮา
เอิร์นเอฟซีกินข้าวแน่
ไหลน่องอยู่มันเลิกกินข้าวเด้อ ลาบเนี่ยหรอก มันไม่ก้อยเนาะ
<laughs> ลาบ
บ่
ก้อยปลาก้อยปลาเห็นไหม
น้ำใหม่เฮาที่เฮ็ดอะไร
เป็นมันนั่นแหละ
ต้มไว้เลย
ต้มไว้แล้วนะ ต้มแล้วมีจำแก้วกินมือ
ต้มต้ม ต้มมันจำแจ่วกะปิเนาะ
มื้ออื่น
อืม
แจ่วกะปิกิน
แซ่บ
ไอ้บใส่ผักหอมลาบ
กินข้าวเด้อบัดนี้เด้อ
ไอ้รถโอวี
อ่านี่ก็คือหน่อไม้ เกือบเป็นมันเนาะเราสิต้มไว้มื้อนี้
เขาก็ปอกนะเพราะว่าเราจะ เห็ด แจ่ว
แจ่วมื้ออื่นเลยเห็นมื้อนี้
กะปิไง
เห็นมื้ออื่นเลยเห็นไว้มื้อนี้
เห็ดไว้ให้มื้ออื่นจังเฮ็ดเอาแจ่วแต่อันนี้หั่นต้มไว้ก่อนเพราะว่าย่าน
อืมเราสิต้ม
ตันย่าน
ต้มด้วยหม้อแดงเนาะ
กระด้านแม่น ต้มข้าวเดียว
พี่เมตตี้นอนนี้หรือเปล่าเนี่ย
โนค่ะ
โนค่ะเพิ่นบอกว่ามื้ออื่นเขาไปหาเอื้อเด้อยันเหงา
โนบน เพิ่นก็บอกว่าอันมาใหม่ไปให้กินเด้อ
เอ้ยออกมากินเองนะเดี๋ยวแสบนะ
โอ้ยกูซื้อในกระ
อ่ะ <laughs> มือถ้าออกไปหาซอหัวเนาะ บอกให้ในเด้อว่าห้านห้านข้างตลาดเปิดป่ะ หนูจะไปค่ะเมื่อพรุ่งนี้หนูจะตื่นแต่เช้า
จะไปรอตลาดเนาะ
ไปว่าไปตลาดเช้าเขาจะไปปลุกเอา ฮะ เป็นยัง อารมณ์ไม่ดี
เป็นไง
เป็นมวยขี้ข้านตื่นเช้า
กะย่านะเขาก็ตื่นเขาสิไปเนาะ
อันผู้สิไปปลุก
อืม
ไปอลีไหน
หมูหันเด้อผู้สิไปปลุกหมูหันตื่นก่อน
เออแล้วเขาจะบอกเขาตื่นอะไรเจ้าสิไปบ่
ไปอลีไหน
นาน
ไปอลีไหน
เอาตาฮุบเผือกออกมาซักเนาะเลยอยากวนๆหน่อยหนึ่ง
แต่เช้าเนาะ แต่เช้าอลีเนาะอลีไหน
แต่พาคอยนอนดึกแหละ
ฮะ
เดี๋ยวนี้จักเป็นอย่างคอยนอนบ่ายโมงสองโมงสามโมงเลย
เฮานี่คันว่านอนนี่ชำนี้เฮารับเด้อ
ตื่นตื่นสิบเอ็ดโมง
ชำนี้เนาะ ปาดชำนี้แล้วก็แบบเห็ดเป็นเพราะว่าเฮาสีอันนั้นเด้
ขอเออสำนักก็ได้ เสียงฮักเบิ้ง
เก้
กระเดียวกัก
ชำนี้เนาะเฮาก็เห็ดชำนี้
อืม
แบบเฮาต้มเด้เฮาสิกินกับแจ่วไง
อืม
เราก็ผ่าออกไม่ออกนะ
สำนักก็ได้
บอกเนาะ
เพื่อให้มัน
ชำนี้บ่คือว่าผ่าอีก
พอเห็นอีแม่แล้วตบเป็นหัวเป็นหัวเลยเด้
ถ้าเฮา
แล้วก็จึงมาผ่าบาดเดียว
ถูก ว่าซั่นติ
แม่นเอาไทยบ้านจะเฮ็ดไปได้ก็เฮ็ดไทยบ้านน้ำมึงมีนี่
เอาก็แล้วแต่ได้
เฮ็ดเลยเฮ็ดเลยเฮ็ดเลย
มันอันนี้เด้กะต้มมาสิเลยนี่
อืม
ต้มเป็นหัวเลย
มื้อนี้จะสิได้เอาคลิปลงจากโมงเดี๋ยวนี้ก็เก้าโมงเลยอ่ะทุกคนปิดคลิปเนาะ
ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ช่องน้องหน่อยซาลาหน่อยเด้อ <laughs> อยากเอวฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด
แหมส่องคอย
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อลิตาสาวผมยาวหน่อยเด้อก็คือหลายคนถามเข้ามาเนาะว่าอลิตาสาวผมยาวเลิกกับอ้ายอากอยบ่ ตอบเลยว่าบ่เนาะ
บ่ได้เลิก
แม่นหลายคนก็ถามแบบเขาเจ้าถามมาหลายอลิได้ในช่องเขาอะ
<laughs> ซุมื้อนี้เอาคลิปลงเขาจะยังถามอยู่ว่าเลิกแล้วบ่เขาบ่ได้ตอบคอมเมนต์เนาะเพราะว่าหลายคอมเมนต์แฮงเขาได้แต่กดใจอย่าฝ่าน้อยใจกันเด้อแล้วสิกลับไปตอบเด้อ
แม่ เนาะ แม่น
บ๊ายบายทุกคนน้องน้อยก็สิมาอยู่นำประมาณเป็นทิศพุ่นแหละแล้วก็สิเอาลิต้า
โอเค สองขีดซะ
เมื่ออ้าวสองทิศในบ้านเจ้าบ่ได้เฮ็ดนั่นน่ะบ่
ฮะ สีดำเหรอวะ
แม่นเกิบอแมท
มานี่มานี่มาเอาจ้า
บ๊ายบายโอ้แม่เฒ่าก็ยังบ่นอน